แต่ประเด็นก็คืออยู่ว่าเอ๊ะมันมีความไม่สะดวกความไม่พอใจความปัญหาอะไรเราก็มาคุยกัน ว่าจะทำยังไง ยกตัวอย่างห้องนี้โรงเรียนนี้ก็บอกว่าเป็นโรงเรียนทำเนี่ยแต่ปรากฏว่า ไอ้ห้องน้ำไม่ดีทางเข้าอันนี้ไม่ดีเราก็ปรับปรุงแล้วมาถามไทยแต่เขาโรงเรียนทำได้ก็จบไปแต่โรงเรียนทำไม่ได้เราก็ต้องหาทางช่วยเราคงไม่อยากปล่อยทิ้งว่างว่างเปล่าอย่างวัดวารามต่างๆหลายแห่งก็เป็นวัดที่สวยแล้วก็มีประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวนานแม้กระทั่งต้นไม้ริมถนนราชดำเนินถ้าหลายท่านอยู่ในพื้นที่ก็คงรู้ว่าแต่ก่อนไม่ใช่ต้นแบบนี้ก็มีประวัติตั้งแต่สมจอมพลปที่ตัดออกไปแล้วปลูกใหม่อะไรตามนโยบายนะฮะที่เกิดอะไรต่างๆเรื่องราวต่างๆมันค่อนข้างเยอะนั่นคือ ครับ คือ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ จากตรงราชดำเนินนี้ก็ไปถึงว่า ความจริงพื้นที่เด็กๆก็อยู่ตรงนี้แต่ก็จะมีแนวทางว่าน่าจะพัฒนาต่อเนื่องออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็น master plan ของราชดำเนินและบริเวณต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่พวกเราถามถึงนะครับ อันนี้ก็ขยายมาว่าตรงพระบรมมหาราชวัง ว่าควรจะปรับปรุงยังไงบ้างนะ อันนี้ตรงถนนราชดำเนินกลาง อันนี้ถนนราชดำเนินนอกนะฮะตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็น บริเวณต่อเนื่องกับพระบรมหน้าพระลานนะฮะตรงหน้า ตรงบริเวณวัดสระเกศ อันนี้บริเวณมุมมองไปยังถนนลานพระบรมรูปทรงม้านะตรงราชดำเนินนอกนะฮะ อันนี้การปรับปรุงบริเวณคูเมืองเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองว่า ปรับปรุงท่าช้างท่าวรประดิษฐ์ท่าเตียนมุมมองกลับมายังกรุงเทพมหานครเป็นยังไง นะครับ อันนี้ก็เรื่องของถนนข้าวสารนะก็เป็นแนวคิดมากกว่านะยังไม่ใช่เป็นแบบที่ดำเนินการ อันนี้บริเวณถนน13ห้างอย่างนี้นะฮะก็เป็นข้อเสนอว่ามันน่าจะปรับปรุงส่วนมากจะเป็นสาธารณะมากกว่านะไม่ได้ ไปบอกย้ายชุมชนออกอะไรเนี่ยอันนี้ก็เรื่องของ การค้าชุมชนปรับปรุง ริมคลองรอบกรุงอะไรเงี้ยออกมาครับ อันนี้มุมมองของทางด้านคลองหลอดเหนือฮะคลองหลอดเหนือมองย้อนกลับไปตรงศาลากรุงเทพมหานครแล้วมาถึงตรงบริเวณภูเขาทอง อันนี้คลองหลอดตั้งนะครับ อันนี้ก็ให้แนวคิดว่าคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยมันเป็นลักษณะปัจจุบันแบบนี้ถ้าจะทำทางเดินเข้าอย่างที่บอกว่ามันสามารถใช้งานลงมาถึงคลองได้มันจะมีประโยชน์ไหม นะครับ หลายส่วนหลายอย่างก็มาจากชุมชนหรือว่ามาจากหน่วยงานที่บอกว่าปัญหาคืออะไรเราก็นำไปสู่การวิเคราะห์วิจัยแก้ไขนะฮะ ตรงนี้บริเวณ กิจกรรมท่องเที่ยวตรงบริเวณพระราชวังดุสิตก็คือที่ต่อเนื่องนะฮะ มันจะเป็นเรื่องของ ผังที่ว่าแม้กระทั่งจุดบางส่วนในชุมชนก็มี อาชีพอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลยช่างตีทองช่างอะไรที่เป็นดีๆเนี่ยเราก็พยายาม บอกว่ามีพื้นที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ร้านอาหารอร่อยอยู่ตรงนั้นตรงนี้คล้ายๆเป็นแผนเพื่อให้คนเข้ามาเยี่ยมชม มาสู่พื้นที่นี้ได้มากกว่า
ก็ยังเปิดได้
10คือแบบสั้นนี่ประมาณ 4.51 นาทีแบบยาวประมาณ 13.46 นาที
ดูสั้นหรือดูยาว ยาว ถ้าดูสั้นๆยาว ไม่ใช่ว่าไปตัดต่อ